หนึ่งลิตร
ใครจะรู้บ้างครับว่าการใช้ใบยูคากำจัดหนอนทุกชนิดและกำจัดแมลงที่ต้นพืชทุกชนิดเราจะใช้ช่วงเดือนไหนของปีครับจึงจะได้ผลมากใบยูคานะครับจะมีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากและเราจะใช้ตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับในช่วงสองเดือนนี้นะครับใบยูคาจะมีฤทธิ์ในการกำจัดศัตรูพืชอย่างเช่นหนอนและแมลงต่างๆนะครับตายเกลี้ยงเลยครับใบยูคาที่เราคิดว่าอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ในเรื่องการเกษตรนะครับใบยูคามีฤทธิ์ในการกำจัดหนอนและศัตรูพืชได้ผลดีมากเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใช้ใบยูคากำจัดหนอนทุกชนิดกำจัดแมลงทุกชนิดที่ต้นพืชทำแบบไหนครับเราจะใช้ใบยูคานะครับแค่ประมาณหนึ่งกำมือเท่านั้นครับนำไปทำแบบนี้แมลงศัตรูพืชทุกชนิดหายเกลี้ยงเลยครับ ใบยูคาจะมีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากจึงกำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดเราจะใช้ใบยูคาประมาณหนึ่งกำมือนะครับใครจะนำไปตำหรือใช้กับเครื่องปั่นอเนกประสงค์แบบนี้ก็ได้ครับ ประมาณหนึ่งกำมือเท่านั้นก็พอนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตร เราจะปั่นให้ใบยูคาละเอียดที่สุดเลยนะครับเพื่อดึงน้ำมันหอมระเหยให้ออกมาจำนวนมากเลยครับ เราจะนำน้ำยูคานะครับไปกำจัดหนอนและศัตรูพืชทุกชนิดนะครับเราจะต้องนำมากรองกันก่อนนะครับ เราจะกรองใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำยาล้างจานนะครับเพื่อใช้น้ำยาล้างจานแทนสารจับใบเลยครับเราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ และก่อนที่เราจะนำไปใช้กับต้นพืชนะครับเพื่อไล่และกำจัดศัตรูพืชเราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที การใช้น้ำยูคากำจัดศัตรูพืชทุกชนิดอย่างเช่นหนอนทุกชนิดศัตรูพืชจำพวกมดเพี้ยหนอนแมลงนะครับเราจะฉีดพ่นไปที่ต้นพืชตอนช่วงเย็นจะดีที่สุดเลยครับและใช้ทุกๆเจ็ดวันนะครับฤทธิ์ของใบยูคานะครับจะอยู่ได้นานเพราะว่าในใบยูคาจะมีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากแมลงศัตรูพืชตายเกลี้ยงเลยครับ ฉีดพ่นได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองนะครับถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้ไม่มีแมลงศัตรูพืชชนิดไหนนะครับมารบกวนได้อย่างเช่นหนอนนะครับหนอนจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาของใบยูคาเข้าไปนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับใบยูคามีฤทธิ์ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดนะครับแต่ถ้าจะให้มีฤทธิ์มากนะครับเราจะต้องนำมาใช้ตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับใบยูคาจะมีฤทธิ์มากเลยครับแต่ก็สามารถใช้ได้ทุกช่วงเดือนของปีเลยนะครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นำใบยูคาไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างหนอนมดเพี้ยหนอนแมลงทุกชนิดนะครับที่จะมาทำลายต้นพืชนะครับใช้ใบยูคากำจัดได้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตรนะครับช่วยประหยัดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับอย่างใบยูคานำมากำจัดหนอนและศัตรูพืชทุกชนิดที่ต้นพืชกันนะครับใช้ได้ผลดีทุกท่านลองนำมาใช้กับต้นพืชภายในบ้านของเราได้เลยครับ